สวัสดีค่ะ แต้วนะคะ ในวันสบายๆแบบนี้ค่ะ แต้วก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ แล้วเวลาแต้วมาจิมนะคะ แต้วก็จะไม่ได้พกของเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าใบเล็กๆแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วค่ะ แต้วขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เดี๋ยวมีนัดทานข้าวต่อค่ะ
มินเองค่ะ มินเป็นคนชอบดอกไม้มากเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาลองจัดดอกไม้สไตล์มินกันดูนะคะ เวลาที่เรามีดอกไม้ในบ้านเนี่ย จะทำให้บ้านเราเนี่ยสดชื่นมากเลยค่ะ จัดดอกไม้ทั้งทีเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปลง ไอ จี ซะหน่อย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดของแพทนะคะ แพทก็เลยเลือกที่จะมาพักผ่อนแบบชิลๆ เดี๋ยวแพทมีนัดกินข้าวต่อนะคะ ขอตัวไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึง